ครับก็วันนี้ผมมา กรอกเอาน้ำที่อยู่ตามธรรมชาติเพื่อไปทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกันนะครับ ได้มาแล้วครับน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติเป็นหนองน้ำครับ ครับก็ตัวนี้ก็เป็น เป็นน้ำที่อยู่ตามธรรมชาติครับ ข้างล่างก็มีปูครับ เป็นแหล่งน้ำที่อยู่ในป่า ตามป่าตามเขานะครับ ได้มาแล้วครับเดี๋ยวเรากลับไป ทำ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่บ้านกันนะครับ ในแหล่งน้ำธรรมชาติมันน่าจะมี จุลินทรีย์เยอะนะครับ เดี๋ยวเรากลับเอาไป ทำกันต่อที่บ้านครับ ครับก็อันนี้เป็นน้ำห้วยครับเป็นน้ำคลองน้ำห้วยครับ ลึกมากใหญ่มาก เดี๋ยวผมจะ มาเอาเก็บเอาตัวอย่างน้ำไปทดลองทำ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกันนะครับ ครับ ได้มาแล้วครับ เป็นน้ำห้วยครับคุ้นขุ่น ฝนตกครับน้ำก็เลยหลากน้ำเริ่มหลากครับ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับวันนี้ผมมาทดลองเอาน้ำใน บ่อปลาครับ บ่อปลาปล่อยที่ ปล่อยไว้หลายวันแล้ว เดี๋ยวเรามาเอาน้ำกันเลยครับ เป็นน้ำบ่อปลาครับ ในนี้ก็มีปลานิล ปลาดุกครับ ครับก็ได้น้ำมาแล้วครับ ครับหลังจากที่ได้น้ำจากบ่อปลามาแล้วแล้วก็มาเติมไข่นะครับ อันนี้เป็นไข่ที่ มันเหลือจากเมื่อวานนี้ ครับก็อันนี้เป็นไข่ที่เหลือจากเมื่อวานนี้นะครับ แล้วก็ เติมไข่ลงไปเลยครับ ไข่นี้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนี่แหละ ปอกไข่ครับ น้ำปลาหนึ่งช้อนครับ น้ำปลาหนึ่งช้อน ผงชูรสหนึ่งช้อนชา ได้มาแล้วครับ อันนี้ น้ำตามหนองน้ำธรรมชาติครับ อันนี้น้ำห้วย อันนี้น้ำบ่อปลา อันนี้น้ำบา อันนี้น้ำประปา ประปา บ่อปลา น้ำห้วย น้ำธรรมชาติ ตามหนองน้ำธรรมชาติ เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติ ครับก็ตีไข่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ใส่เลยครับ น้ำ ตามหนองน้ำธรรมชาติ อันนี้น้ำห้วย น้ำบ่อปลา น้ำประปา จะมาใส่กันเลยครับ น้ำหนองน้ำก่อนครับ จากแหล่งน้ำธรรมชาติครับ ต่อไปน้ำห้วยครับ น้ำห้วย น้ำบ่อปลานี่ผมใส่แล้ว อันนี้ก็น้ำประปาครับ นี้ประปานะ อันนี้หนองน้ำ อันนี้น้ำห้วย นี้บ่อปลา นี่ประปา เขย่าครับ แหล่งน้ำธรรมชาติครับ น้ำห้วยครับ น้ำบ่อปลาครับ น้ำประปาครับ ไปตากแดดกันเลยครับ ครับ อีกสักสามสัปดาห์เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวอีกสามสัปดาห์เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูใหม่นะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูกันนะครับ สวัสดีครับ